อ่าครับสวัสดีพีกุ้งเองนะครับผมในเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมนะ แล้ววันนี้เราจะมาเคลียร์ Li'l Macho Legs นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ได้จากอ่าตั๋ว lucky นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอีเวนต์อยู่นะครับ Cat in the Snow นะ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ก็ไปทำเพื่อฟาร์มได้นะครับผมนะ โดยเงื่อนไขของด่านนี้นะคุณจะสามารถใช้ได้แค่แมว
Okay.
rare และ special เท่านั้นนะครับ และหลาย ๆ ไกด์เนี่ยก็แนะนำว่า Li'l Macho Cat เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งน้อยที่สุดนะครับในบรรดา Li'l Cat ทั้งหมดนะครับ เราสามารถทำ two form ได้ง่าย หากคุณมีแมวเยอะระดับหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็มีเลเวลที่สูงระดับหนึ่งก็สามารถเคลียร์ได้ง่ายๆนะครับผมนะ และนอกจากนี้ Li'l Macho Legs เนี่ยก็ยังช่วยในการต่อสู้กับเอเลี่ยนได้ดีมากนะ เพราะว่า Li'l Macho Legs เนี่ยสามารถ knock back เอเลี่ยนได้นะครับ นอกจากนี้ยังสแปมได้เร็วด้วยนะครับผมนะ แล้วก็สามารถตี barrier แตกด้วย ซึ่ง barrier นี้น่าจะเป็นไกลๆแล้วอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ซึ่งตัวที่ผมเอาไปสู้อ่ะคือ Cyborg Cat Level สี่สิบเอ็ด นะครับผม คุณสามารถใช้ Cat Combo ได้นะ ต่อให้มันเป็นระดับสูงกว่า Special หรือว่า Rare นะครับ ก็ยังสามารถใส่ในแถวหนึ่งเพื่อรับ combo ได้ ที่ผมใช้เนี่ยเป็นคูเจแปนนะ เป็นการเพิ่ม Attack นะครับ ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คุนิโอคุงนะที่ทำให้กระเป๋าตังค์เนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ
Okay.
Cyborg Cat เนี่ยจะเป็นตัว damage หลักของเรานะ เพราะว่าระยะไกลแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับผม อ่าโอเค บอกก่อนการจะใช้วิธีนี้ได้ คุณจะต้องเลเวลอ่า Cyborg Cat สูงพอสมควรนะครับ อย่างน้อยต้องเกิน สามสิบห้า นะครับผมนะ หรือ สามสิบห้า ผมว่าน่าจะพอไหวอยู่ อ่าผมใช้ combo คูเจแปนนะ เพิ่ม attack แล้วก็คุนิโอเพิ่มกระเป๋าตังค์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ยใช้ Rich Cat ก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ถ้าเราทำการรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เจ้า Li'l Macho Cat ที่เป็นบอสเนี่ย จะคล้ายกับเครสกอที่เราเคยสู้นะครับ เราต้องหาตัวตีระยะไกลและ damage หนักๆโจมตีนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณเลเวลน้อยเนี่ย การมี cooldown เร็วกว่าเนี่ยอาจจะดีกว่า damage แรงกว่าก็ได้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยน combo คูเจแปนเนี่ยเป็น combo ที่ลด cooldown ของแมวก็ได้นะครับ อย่างน้อยสักสองนะผมคิดว่ากำลังดีนะครับ
Okay.
แล้วก็ถ้าเกิดอย่างนั้นอาจจะต้องใช้ Rich Cat นะครับผม โอเค ซึ่ง damage Cyborg เนี่ยก็จะสามารถตบเจ้า Li'l Cat เนี่ย knock back ได้นะครับผม ถ้าเลเวลน้อยกว่านี้ก็อาจจะยากกว่านี้หน่อยนะครับผม โอเค พอฆ่ามันได้เนี่ยก็จะได้เงินเยอะระดับหนึ่ง ซึ่งด่านเนี้ยหากคุณมี Awaken บาฮามุดเนี่ยด่านนี้จะง่ายมากนะครับ ซึ่งคนอื่นๆที่มาดูเนี่ย หากคุณไม่มีนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าถ้าใช้ซาลอนหรือว่าใช้ปารีเนี่ย ควรจะเลเวล สามสิบ กว่าหรือ สี่สิบ นะครับผม ไม่งั้นน่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่าไซบอร์กเนี่ยพออัพล่างเนี่ยมันจะได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
Okay.
ก็จะมีเลือดที่หนาขึ้นนะฮะประมาณนี้ โอเค ด่านนี้นี่ถือว่าไม่ได้ยากมากนะถ้าเทียบกับ Li'l Cat ด่านอื่นๆนะที่ผมไปฟังมานะครับ แต่หลักๆด่านอื่นเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้ Awaken บามุดนะครับผมหรือที่ดีกว่านั้น แต่ว่าอยู่ในระดับ rare หรือว่า special rare ที่ผมไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้อยู่ที่แต่ละคนแล้วนะครับ หลักๆแล้วด่านพวก Li'l Cat อาจจะไม่ยากหรอก ถ้าเกิดคุณมี unit ถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถเคาน์เตอร์ตัวพวกนั้นได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถสู้ Li'l Tank ได้ไหมนะครับผมนะ ด้วยทีมที่ผมมีตอนนี้เนี่ย พวก rare พวก special ก็ค่อนข้างน้อยนะฮะ แถมแบบ Li'l Tank นี่ระดับเดียวกันกับ Manic Eraser เลยนะครับ อันนั้นโหดเลยแหละนะ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับผม ถ้าได้ก็ก็คงเป็นคลิปแหละนะครับผมรอดูได้นะอ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็สามารถดันมาได้แล้วนะครับ สบายสบายเลยครับ นี่นะฮะ นี่ถ้าไม่เป็นไซบอร์กผมว่าโดน one shot นะ ไม่ก็สองทีตายนะครับ อันนี้พอเป็นไซบอร์กแล้วก็ยังพอแทงได้นะครับสองสามครั้งนะฮะ ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ โอเค ช่วงต้นอาจจะช้านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับผมนะ ผมเองก็รอดูคอมเมนต์นะ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมแบบไปดูไกด์หรือว่าดูพวกคำแนะนำอะไรต่างประเทศมาอีกทีนึงนะครับผม จริงๆอาจจะมีที่ง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับผมนะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันเผื่อจริงด่านนี้อาจจะไม่ต้องใช้แบบร่าง True Form เพื่อสู้ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ตัวอื่นทดแทนได้นะครับ โอเค ไป เนี่ย Cyborg Cat เยอะมากนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าช่องว่างของแบบเพิ่ม Attack เนี่ยมันสามารถใส่ลด cooldown ได้ผมก็อยากทำเหมือนกันนะ ถ้าคนไหนลองเอาวิธีผมไปทำเนี่ย แล้วใช้เลเวลน้อยกว่า หรือว่าไม่ได้ใช้ True Form เนี่ย ก็ลองดูนะครับว่าไหวหรือเปล่านะ ถ้าไหวยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ คนอื่นจะได้ลองเอาไปปรับปรับกันได้นะฮะ ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ด่านเนี้ยมีความใกล้เคียงกับด่านบอสของ Manic Macho Legs นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าวิธีนี้จะเอาไปใช้ได้ไหมนะครับ แต่เห็นเห็นแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ไหวก็ได้นะ เพราะว่า Li'l Macho กับ Manic Macho มันคนละระดับเลยนะฮะ damage อาจจะแบบต่างกันมากๆ แล้วก็เลือดอาจจะต่างกันมากด้วยนะฮะ ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะไซบอร์กผมอาจจะต้องเลเวลสูงกว่านี้นะฮะไม่ก็มีไกด์หรือว่ามีตัวละครที่ดีกว่านี้เนี่ย ถ้าเอาแค่ไซบอร์กตอนเนี้ยผมว่าผมอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะฮะ โอเค ไปฮะ ดันได้ดันไปครับตอนนี้ เอาจริงอ่ะ หากคุณใช้พวก rare หรือว่าใช้พวก special เป็นตัวหลักอยู่แล้วอ่ะ ด่านนี้มันจะง่ายมากครับ อย่างของผมเนี่ย ผมใช้ไซบอร์กเป็นตัวหลักในการสู้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พวก Uber พวก super rare เนี่ยมันเป็นแค่ support สำหรับผมนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยจะง่ายหน่อยเพราะว่าผมมี unit ถูกทางของมันนะ โอเค มาแล้วจะถึงฐานแล้ว เอาว่ะนี่ถือว่าเร็วมากเลยเนี่ย แทบไม่ต้องเร่งความเร็วเลยครับ นี่ผมบ่นไปแป๊บเดียวก็จะจบแล้วนะฮะใกล้ถึงฐานแล้ว ก็นั่นแหละฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นแบบพวก Uber Carry เนี่ย เจอด่านพวกนี้ก็จะลำบากหน่อย แต่จริงๆอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบใช้ก็ได้นะ พวกอ่า Li'l Cat เนี่ย หากคุณยังเล่นไม่จบ Into the Future นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้พยายามจะสู้กับสี่มงกุฎของ Story of Legend เนี่ย จริงๆ มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมนะ คุณจะมาเก็บหลังจากที่จบ Into the Future ไปแล้ว หรือว่าเริ่ม Cat of the Cosmos ไปก็ได้นะครับผมนะ ผมว่าไปถึงตอนนั้นนะคุณคงมีแมวที่เก่งกว่าตอนนี้แล้วเยอะๆเลยแหละ ก็ดูอย่างผมดิ ผมยังไม่จบ Into the Future เลยนะฮะ ผมเพิ่งจบ chapter แรกไปเอง โอเค ดันไปครับ ตบฐานไปครับทีนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถือว่าเป็นด่านที่ง่ายที่สุดแล้วมั้งในบรรดา Li'l Cat ทั้งหมดนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าด้วย format ตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะสู้ไอ้ Manic Macho ได้นะฮะ ยังไง Manic Macho ถ้ามีแบบกัน wave อะไรก็คงจะดีกว่านะครับ แต่ว่าด่าน Li'l Cat พวกนี้เราเอา super rare เข้ามาไม่ได้ไง แล้วก็ในอนาคตอ่ะพวก super rare uber rare ก็ไม่สามารถเอาเข้าสี่มงกุฎได้นะครับ ก็จะใช้ได้แค่ special กับ rare นั่นแหละนะ เป็นไง โอ้โห ศึกษามาเยอะนะฮะ แต่ ศึกษามาเพื่อหาวิธีกำจัดมันนั่นแหละนะครับผม เรียบร้อย โอเคครับ ปลดล็อกแล้ว Special Rare Two Form นะครับ Li'l God Cat นะครับผม อ่าโอเคนะ พอหลังจากคุณอัพเลเวลยี่สิบ ของ Li'l God Cat ได้เนี่ย คุณก็สามารถ Evo ได้นะครับผมนะ นี่ กลายเป็น Li'l Macho Legs นะครับผมนะ ก็จะได้ความสามารถก็คือสามารถ knock back เอเลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจาะโล่แตกด้วยนะครับผมนะ ไม่ใช่โล่ barrier นะครับผมโทษที มันมี barrier กับ shield นะครับผมนะ คนละอันกันนะ มันสามารถเจาะ barrier แตกได้นะครับผมนะอ่าโอเคครับไว้ว่าคลิปนี้จบเลยเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrossdevil ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ น่าจะเป็น Li'l Tank นะ ไม่รู้จะสู้ไหวไหมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม